ก็ถ้าวันนี้นะครับพบกันแล้วนะครับวันนี้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์หกสี่ อ่าครับผมจุกในชวนนะครับ หรือว่าทีมไก่ป่ากินดีนะครับ วันนี้จะพามารีวิว หรือว่าจะมาบอกเล่ากล่าวทริปกันเรื่อง อ่า เครื่องจักรน้ำนะครับ เครื่องจักรน้ำ นะครับ กาช่วงนี้ อ่ารู้สึกว่าเลงมาเป็นที่มาวันเลยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลงมาที่มาวันเลยกุมภาพันธ์หกสี่นี่เลงมาที่มาวันเลยถึงกับไม้น้ำคาดน้ำนะครับนะ ก็เลยก็ป้ามา เพื่อนๆมาชม อ่าเรื่องปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำถ้ายุ่งยากมากก็ สามารถจะติดต่อมาได้นะครับ นี่ครับนะครับ ซื้อแต่โค้งมันนะครับโค้งตามในตารางนี้นะครับตารางนี้นะครับ นี่นะครับ ตารางนี้นะครับถือโค้งตารางนี้มาพันสี่ร้อยนะครับ พันสี่ร้อยได้มากรอบชุดเลยได้มากรอบชุดมาถึงประกอบใส่ได้หมดเลยนะครับ ประกอบกรอบชุดให้ใส่ได้หมดเจได้ให้มากรอบหมดทุกอย่างนะครับไม่ต้องไปซื้อได้แล้วพันที่คือทางกาส่งได้ฟรีหมดครับนะครับ นี่นะครับพันที่ แต่ก็เอามาต่อกับเครื่องตัดหญ้าเรานี่นะครับเครื่องตัดหญ้าเราที่เราซื้อมานะครับ เครื่องตัดหญ้าเราเราซื้อมาทอดทอดหัวเครื่องตัดหญ้าออกก็ใส่หัวนี้ก็ไปได้เลยครับนะใส่หัวนี้ก็ไปได้เลย ก็สามารถจะจ่ายงานได้เลยครับนะจ่ายงานจากน้ำขึ้นเต็มแป๊บนี้เลยครับนะเดี๋ยวนะครับผมจะผมจะพาไปให้ดูนะครับ